นี่นะครับผมเป็นไกด์แนวทางนะครับสำหรับรถที่ลูกค้าสั่งจอ Android ตรงรุ่นไปนะครับ ลูกค้าก็จะได้ตัวนี่นะครับจอแล้วก็เป็นไอ้ปลั๊กตรงรุ่นหน้ากากไปนะครับ วิธีการใช้งานปลั๊กตรงรุ่นเนี่ยลูกค้าเอาง่ายๆเลยนะครับ ก็คือรถต้องไม่มีการตัดต่อนะครับ ในรถเนี่ยก็จะมีมาอย่างนี้นี่คือของในรถ แล้วก็อันนี้เป็นตัวปลั๊กตรงรุ่นที่ทางร้านให้ไปนะครับ ตัวนี้ปุ๊บเนี่ยลูกค้าก็สามารถที่จะ เอาไปเสียบนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะผิดล็อกนะครับ เพราะว่าปลั๊กตรงรุ่นจะต้องอของปลั๊กไหนปลั๊กนั้นนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับนี่นะครับ นี่ อย่างตัวไหนเสียบได้ก็เสียบไปเลยนะครับผมอันนี้คือผมทำตัวอย่างนะครับ ไม่ว่ารุ่นไหนก็จะประมาณนี้นะครับ ก็แล้วแต่รถแต่ละรุ่นนะครับ ตัวไหนเสียบได้เสียบตรงรุ่นนะครับ ผมนี่นะครับ ไม่ต้องไป worry มันว่าตัวนู้นจะเข้ายังไงนะครับ ผมง่ายมากนะครับ เสียบตรงได้ก็คือตรงอันไหนไม่ตรง ก็คือไม่ได้นะครับ ง่ายๆนะครับ นี่ครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะได้ทั้งหมดนี้ครับ ก็จะเหลืองี้ไว้นะครับ เหลือไว้ก็ไม่มีปัญหาเพราะไม่ได้ใช้งานแน่นอนนะครับ ตัวที่เหลือไว้ก็คืออ่าตัวจอ Android เนี่ยทำมาอย่างนั้นแล้วนะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นพวกที่สำคัญก็คือจะเป็นพวกปลั๊กนะครับ ผมอันนี้นะครับ ผมทางร้านเก็บเสา จี พี เอส ไว้ตรงนี้นะครับ ผมนี่นะครับ เดินมานะครับ ผมแล้วก็ตัวสายอ่าตัวสายของอันนี้นะครับ ของ USB นะครับ ก็ไว้ในเก๊อย่างนี้นะครับผมเก็บไว้เลยนะครับ ผมเก็บไว้สองเส้นอย่างนี้นะครับ เก็บไว้ในเก๊ให้สวยงามอย่างนี้นะครับ แล้วก็เดินโผล่มาที่หน้าจออย่างนี้นะครับผมเพื่อต้องการใช้งานกับจอ Android นะครับผมปลั๊กที่ให้ไปทุกตัวห้ามทิ้งนะครับ เสียบไว้ที่หลังจอให้เรียบร้อยนะครับ